สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ Örebro slott นะ เพราะว่าช่วงนี้ตรง Örebro slott เนี่ยหรือว่าปราสาท Örebro มันเป็นแลนด์มาร์คของ เมือง Örebro ตอนนี้ก็คือเขาจะมีจัดนิทรรศการ มันไม่ได้เชิงว่าเป็นนิทรรศการนะ มันเป็น เหมือนศิลปะ ศิลปะเกี่ยวกับผี แล้วก็จะมีเลเซอร์ เลเซอร์เป็นแบบพวก ผี ฉายไปที่ปราสาท แล้วก็แฟนบอกว่า จะมีดนตรีมีอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้นะว่ายังไง เดี๋ยวจะเดินไปดูก่อน เพราะอย่างที่บอกว่า สาเราคือ เว้ย <laughs> ตอนนี้ก็คือ หกโมงครึ่ง แต่ว่า เริ่มมืดเร็วแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือเข้าช่วงหน้า winter แล้ว นี่โบสถ์ตอนกลางคืน ตอนนี้ตรงนี้ก็คือทำทางอยู่ เราก็ต้องไปขึ้นรถเมล์อีกฝั่งหนึ่ง ฝนมันตกปล่อยๆนะ เราก็เลย เอาหมวกมาคลุม ตก ตกไม่เยอะหรอกตกปล่อยๆ เอาหมวกออกก็ได้ แต่ว่าแบบเริ่มหนาวแล้ว เพราะว่าเมื่อเช้านี่ก็ประมาณ ไม่เกินห้าองศา อืม แล้วตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าเวลาเนี่ยมันเปลี่ยนแล้วจากเวลาของ summer เปลี่ยนมาเป็นเวลาของ winter การเปลี่ยนเวลานี่คือก็จะเป็นแต่เฉพาะในโซนยุโรปนะ ก็คือปกติแล้วเนี่ย บ้านเราเนี่ยก็คือจะมีเวลาที่ห่างจากสวีเดนประมาณหกชั่วโมง โดยปกติแล้วแต่ว่าพอเข้าช่วงหน้า summer ตอนเดือนกรกฎาคม ประมาณปลายเดือนกรกฎาคม ไม่แน่ใจว่ามันปลายเดือนหรือว่าต้นเดือนหรือไงนะ เพราะว่าแต่แต่รู้ว่ากรกฎาคมเนี่ยมันเข้า summer เวลามันก็จะเปลี่ยนจากที่ เวลาที่สวีเดนกับเวลาที่ไทยต่างกันหกชั่วโมงก็คือจะกลายเป็น มันจะล่นเวลาขึ้นเป็นหนึ่งชั่วโมงก็คือจะห่างกันห้าชั่วโมง แต่ว่าตอนนี้เอาเวลาก็คือเปลี่ยนกลับมาเหมือนเดิมแล้ว ก็คือห่างกันหกชั่วโมงเหมือนเดิม แต่ก็ไม่ มันแค่เปลี่ยนแค่เวลานะทุกคน มันไม่ได้มีความพิเศษอะไร แล้วที่เขาเหตุผลที่เขาเปลี่ยนเวลา ให้มัน มากขึ้นเนี่ย อันนี้จากที่ไปอ่านมานะ เหมือนกับประมาณว่าเขาจะ save พลังงาน ไฟฟ้า เพราะว่า ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวอ่ะ กลางคืนจะเยอะกว่ากลางวัน ก็ที่อ่านมาก็คร่าวๆประมาณนี้นะ เออ ถูกหรือผิดยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะ แต่แต่คิดว่าใช่นะ แต่ก็คือว่าแค่แค่รู้ว่าเขาปรับเวลาเพราะว่าเขา จะ save พลังงานนั่นเอง ซึ่งก็คือกลางคืนมันก็จะยาวนานขึ้นกว่ากลางวัน อันนี้คือศิลปะ เก้าอี้ยักษ์ สาวบอกมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะ เดี๋ยวเดินไปดู เห็นไหม ถ้าไม่มีอะไรคือตามนั้น ไปดูซิว่ามันจะมีไฟมีเสียงไหม
Oh, look, little boy.
Today is a
Look, little boy.
tjugonionde idag tjugonionde.
Titta. Take photo from.
Ja, nej. วันนี้ก็คือเป็นวันที่ ไปโรงเรียนแล้วเหนื่อยสุดๆเลยนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าไปทำการรถบัสอะหาย ที่ไหน ตอนเช้าก็คือหาไม่เจอนะ แล้วด้วยเวลาที่จวนตัวก็เลยต้องปั่นจักรยาน สี่กิโลฮะ อ๋อ สี่กิโล เพื่อไปโรงเรียนโอ้ เหนื่อยเวอร์ไปกลับคือแปดโล แต่ว่าโชคดีที่ว่าวันนี้นัดเจอกับสาที่เอ่อเซ็นทรัลเพราะว่าจะไปเอาบัตรใหม่ เราซื้อบัตรครั้งแรกเนี่ยเขามีประกันก็คือถ้าบัตรหายเราไปเอาฟรีได้ หนึ่งครั้งโดยที่ไม่ต้องเสียเงิน อ่า แล้วก็เลยไปเอา แล้วหลังจากนั้นก็คือ มีพี่ที่ไทยก็คือฝากหิ้ว ของที่สวีเดนนะ ก็เลยไปหาซื้อแบบ ของให้พี่เขา วันนี้ก็คือ เป็นวันที่ออกกำลังกายเยอะเวอร์ สรุปคือ <laughs> ไม่มีอะไร จริงๆด้วย ทุก คนที่มารอดูเลเซอร์ก็คือเดินไปดู เอ่อแมงมุมหมดเลย มันไม่มีอะไรเลยจริงๆอ่ะดูสิอะไรก็ไม่มี บ้านผีสิงเหรอ ต้องซื้อตั๋วนะ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูนะ สาวบอกว่ามันมีเอ่อร้านขายของ มีร้านขายของอะไรไม่รู้แต่ว่าไม่ได้เอากระเป๋าตังค์ไม่ได้อะไรมานะเดี๋ยวดูก่อน ไม่น่าจะมีอะไรที่อยากได้หรอก
Man kan köpa biljett. Jaha, ja, men då ska man kanske fortsätta upp. Här har du ju sock, sock.
โปสการ์ด
Svinsock.
อืม ข้างบนเหมือนจะมีบ้านผีสิงนะ แต่ว่าเหมือนเราจะต้องจ่ายเงิน แต่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูก่อนว่ามันเป็นยังไง Hur mycket kostar? Hur mycket kostar darling?
So där.
ฮะ
Can look what look on T V.
อ๋อโอเค
Say, say price there. one hundred fifty.
Oh, one hundred fifty. You can come tomorrow. Yeah, เราติดทอง
Nej, klart inte. <laughs> Ja.
อืม จะเป็นประวัติหืม
Första gången du är inside the castle.
Ja, första gången.
Very old.
เมือง Örebro สมัยก่อน
Long time.
อืม แฮ Örebro Castle อ่าโอเค
And down they have some same monkey house.
อ๋อ
Down, down,
ดาวเหรอ
down, down.
สรุปก็คือไม่มี อะไร
Men det är fun. Laser is more fun there.
อ๋อ
Laser light.
เหรอ
Show laser light in video.
เลยอ๋อ Bara lite lite monster อ๋อ เหมือนจะมีอะไร เดินกลับไปก่อน ดีนะยังไม่กลับบ้าน
Every hour they do.
ก็
Ja, klockan,
Lucky we come late.
klockan, klockan sju.
ขอบคุณคุณย่อเขาเปิดเพลงแล้วจ้ะ เดี๋ยวกลับไปใหม่ We can stay there. Stand there. มีประมาณนี้แหละทุกคน สั้นๆ นี่เดินกลับมาของจริงแล้ว เขาจะเปิดประมาณ เขาจะเปิดถึงหนึ่งชั่วโมง เปิดถึงสี่ทุ่มมั้งเห็นสาบอกนะ ประมาณนี้แหละ เดินกลับบ้านดีกว่าคลิปนี้ก็คือพามาดูเลเซอร์ แล้วก็พามาดูแบบว่าบรรยากาศยามค่ำคืนของ Örebro ว่าเป็นอย่างไรนะ ที่เราอยู่นี่ก็คือเหมือนกระจายกลาง Örebro ระหว่างทางกลับบ้านเดินผ่านโบสถ์เดี๋ยวลองเข้าไปดูในโบสถ์หน่อยว่า เป็นยังไงบ้าง โอ้ โอ้ เข้ามาไม่ได้นะ ปกติโบสถ์จะปิดแล้วนะตอนกลางคืน แต่ว่าวันนี้มีพิธีทางศาสนา
Oj, they do baptism.
เหมือนแบบมีเด็กมา
Kommer den till.
มีเด็กมา
Du här,
ล้าง ล้างผมอะนะ
kom då. Ja.
เออ ก็เข้าไปไม่ได้ โอเค
You filming.
นะ
You can film when you do hair.
โอเค ประมาณนี้นะ เดินกลับบ้าน กลับมาทางเดิม
På fredag ska ju vi gå till kyrkan. Göra så här ljus.
ทัวเฟียดอก
Ja, med Sandra.
อ๋อ อ๋อ อันนี้เป็นสุสานใกล้บ้าน ฟ้าเป็นสีสีแดงๆนะ เพราะว่าฝนจะตก อันนี้ก็คือวิวโบสถ์ทางวิวโบสถ์อีกฝั่งหนึ่งกับสุสาน ก็จะถึงบ้านแล้วนะทุกคนยังไงคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะ ก็คือพามาดู Örebro ใจกลางเมือง Örebro อ้าว darling cannot go
No.
cannot go เออไปไม่ได้ทุกคนต้องเดินไป ต้องเดินทะลุไปอีกที่หนึ่งไม่ได้อ่านป้าย
I will do me.
มัวแต่คุยนะ ก็คือวันนี้ก็พาไปดู Örebro ใจกลางเมือง Örebro ยามค่ำคืนนะแล้วก็พาไปดูเลเซอร์ ตรงปราสาท Örebro ประมาณนี้นะจ๊ะก็ bye bye นะคลิปนี้ say bye bye สิ
Hej då igen.
Hej då.